ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาด SaveOne Korat นะครับวันนี้มาตู้ SunWave มาที่ตลาด SaveOne Korat เรียบร้อย นี่ครับ ข้างในตู้ก็มีหลากหลายให้เราเลือกได้เลยนะ
บาทนะ คือไซลับ
ครับ ก็มีขนมของกินเล่นด้วย นี่สามารถจ่ายด้วย True Wallet ได้นะครับ ก็น่าจะ โอนเป็นสแกนเป็นเงินสดก็ได้นะ เดี๋ยวผมก็จะ ลองกดขนมให้ดูนะเพื่อนว่า จะเป็นยังไงนี่มีของตัวมาใหม่ด้วยนะ เป็นไอ้น้ำไม่เฉย
เก้าบาทไม่กิน ซื้อไปกินในเซเว่นก็ได้
เดี๋ยวผมดูอีกตู้หนึ่งก็ได้ นี่ตัวนี้จะใสหน่อย มีของ ขนม หลากหลายของแบรนด์ ของคนดังในโซเชียลในตอนนี้นะครับนี่เหยื่อตกปลาของแจ็คแมคโครก็มี เครื่องสำอาง เดี๋ยวเรา มาลองกดดูครับผม แล้วก็ดูก่อนนะครับว่าจะเอาตัวไหนดี เลือก ขนมกัน มีอะไรบ้างดูครับราคาก็ประมาณนี้เลย ขนมมาแล้วนี่ เดี๋ยวจะลองตัวนี้ดูนะ นี่พร้อมเพย์ได้ปะ ไป ผมก็จะสแกนนะแป๊บหนึ่ง สแกนเรียบร้อย ไปแล้ว ห่างๆนิดนึง มาแล้ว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  ดึงด้านล่างได้ด้วย แทง โอเค เขียวพร้อม ได้มาแล้ว <coughs> ขนม กัดกรอบ เย่ก็มีเพียงเท่านี้นะตู้ SunWave มา SaveoneKorat แล้วไป